มาเบิ่งมาส้มนำกันพี่น้อง มา พ่อองุ่นลกก้าแล้ว ลกคนเดียวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สามโมงเสร็จๆ นะ ลกคนเดียวยังบ่ทันได้มีไผมาเพราะว่า มันแดดพี่น้องเอ้ย เนาะ สังเกตเบิ่งตะกร้าเฮาพี่น้อง เนาะ นั่นไปโตเขียวๆกำๆหน่อยจังหน่อยนะมัน มันตายพี่น้องเอ้ย แดดใหม่หลายเนาะเฮ็ดให้ก้านั้นยุบ ปู้โพดว่าแดดอีหลีอีหลออันนี้ ตอนนี้พ่อองุ่นลกกาอยู่คนเดียว ได้สะเนม ใส่เนมขัวอยู่ว่าซั่น มันแดดพี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งตะกร้าเฮาเนาะ สังเกตเบิ่งกาเฮาในงามปีนี้ อันนี้เป็นข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยอุ้ย มาผ่าได้เนี่ยนะ สะออนความงาม บ่ได้ธรรมดา นะ งามแท้งามว่า ตอนนี้เป็นสีแดดแดด
น่าจะเป็นบ่ายสามโมง สามโมงครึ่ง
สบายดีหรอบ่
สบายดีแล้ว
สบายดีแล้ว สามโมง กว่าๆติ
กว่าแล้ว แดดฮ้อนอยู่
อืม
ลกก้าคือเก่าไม่ได้ก็ได้ มื้ออื่นเขาจังสีดำ
เหมือนจะสีดำเนาะ กาเขาได้เท่าไรแล้วทางหลังนะ
โอ้ย ได้ร้อยสองร้อยหมัดแล้วได้
ร้อยสองร้อย
มันร้อยปลายสองร้อยหมัดคนละ ร้อยปลายคนละ ลกก้า เบิดมือมัน มือยังสีดำบ่
อืม
ก้าง่ายจักไปง่ายจักมาหลายเถื่อ
อืม
ง่ายจักดูดน้ำ ดำเบิดมือ
โอ้ แบบเฮาย่อจักไปย่อจักมามันเมื่อยเนาะ
ขี้คาดว่าง่ายขี้คาดขี้คาดชัก
เออเออ คาด เออ
ย่อไปหน่อยหนึ่งปันดำได้สองสามให้ ย่อกลับมาดูใส่ก้าอีก
อืมอืมแม่นแม่น
ขี้คาด
อืม
ว่าง่ายๆเลยก็เลยเมื่อย
อืม
เลย ลกก้าบนมือซะมัน เออดำ กล้ากะ มีหญ้าแน่แท้ บิด บิดตัวนี้เราขึ้นไปทางนั้นก็ คือสบายบ้าน
เป็นอะไรคือสิสบาย
ว่ากล้า เพราะว่ากล้าแต่เทิงมัน บุยหญ้า
เออ
แล้วมันลกสบายแล้วอยู่แต่เก่ามันก็ลกสบายอยู่แล้ว
ตาเทิงมันลกสบายอยู่แล้ว
ตัวนี้มัน หญ้าหลาย แต่แต่เก่า ที่ ลกหญ้า
หญ้าหลายแล้วก็เนาะยามดำก็ดำยากเพราะว่ากาเป็นกีบหั้นนะ
ขึ้นไปเทิงนี่ สบายแน่นอนครับประกัน
อืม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 
ได้สิลกให้เบิ่ง ตัวนี้เป็นข้าวเจ้าตัวนี้
เนาะพง
ข้าวเจ้า จะข้าวเจ้าพันธุ์นี่อย่างเดียว ข้าวเจ้านี่
เด้นี่เขาเจ้าเพิ่นก็ได้
งามข้าวเจ้าเลย
แม่นงามอีหลี
ก้ายังงามละ ก้ายังเพียง
งามเนาะ
กลางขาเพียงเอวละ
แม่นน่ะ อันนี้น่ะจะเขาอีหยังติ
ตัวนี้บ่
อืม
ตัวนี้เป็น จะข้าวอย่างแต่ว่า ซุกๆในกับข้าวเจ้าพุ่นละข้าวนี่จ้ะ
เป็นเขางันเนาะงันจักหน่อยเนาะ
อืมเป็นข้าวงั้นแน่ข้าวตัวนี้
อืมอืม
เครื่องพุ่นเป็นข้าวข้าวดอได้เกี่ยวในหัวปี
อืม
เดือนประมาณเดือน สิบสากล ก็ได้เกี่ยวแล้ว
แม่นแม่นแม่น
แต่ข้าวตัวนี้ที่เป็นเดือนสิบปลายเดือนสิบไปพุ่น ท้ายเดือนสิบพุ่น ยังจะได้เกี่ยว ฝนก็บ่ตกทางนี้ก็ได้
ว่าอยู่ทางไทยตกได้วานนี่ ทางหยังวะ ยายละเว้าน่ะ ดูมันตกแล้วว่ะ
หลายบ้านก็ตกอยู่แต่ว่าบ้านเฮาบ่ตก
อืมอืมอืม
มีแต่มืดครึ้มมาอยู่ว่านี่นะ
ยายละว่าโอ้ยอยู่พี่ฝนตกได้ละว่าอยู่ไทยพี่แล้วว่ะ
แต่จะมืดครึ้มหน่อยเดียวนะ
อืมแต่ว่าอยู่พี่เพราะว่าดูน้ำเซย ยายเรา คอมเมนต์มาว่าอืมแม่น
ได้ก็อดเอา สามโมง
สามโมงกว่าๆแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็ยังแดดอยู่
กว่าแล้วครึ่งแล้วก็ยัง ได้ยังฮ้อนอยู่
อืม แดดจะเป็นห้ายิบยิบ ความแดด
แต่คือว่าแหละชีวิตชาวนา หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินก็จะได้เข้า กินกัน บ่ธรรมดาสู้ซน
ชุ
อืม ก็จะได้ข้าวเม็ดหนึ่ง ให้พี่ให้น้องได้กินก็ นี่แหละต้นกำเนิดมาก็จะเอามาจากพวกเฮาแหละชาวนาแหละ ครับมีชาวนาบ่มีกระดูกสันหลังของชาติครับ ไม่ได้กินข้าวแล้ว หลายคนนี่กำลังเบิ่งกำลังชมกันค่ะ อ่าไม่ลืมบุญลืมคุณชาวนา
แค่นี้แต่มันมีลมเนาะ
อืม
คันบ่มีลมนี่โอ้ มันยังบ่ลงบ่ได้แหละก็ซำนี้
นี่นี่
อืม
กาก็ยาวยาว
งาม
งามกา
งามไปกีบอีก
งามเบิดทุกอย่างเสียแต่ฝนบ่ตก
อืม
ถ้าฝนตกนี่เฮามาดำใส่ในงาม บ่เกิน
เดี๋ยวนี้นี่เนาะเห็นหน้าปีน่ะแพะแพะหน้าแซง
บ่เกินหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขียวเลย
หน้าแซงยังว่าเขาจะเป่งลงโลดน้ำ
หน้าปีเฮาใส่ธรรมชาติ
อืม หน้าปีเฮาอาศัยธรรมชาติ
ถ้าฝนบ่ตกแล้วก็ มีปัญหา
อืม บ่ตกแล้วแล้ว
ปีใดฝนบ่ดีก็ หน้าก็ยาก เข้าก็ออกมาบ่ดีฝนบ่ดี
ว้าว
เพราะว่ายังอาศัยธรรมชาติเป็นต้นตออยู่
โต แม่นแหละ บ่อาศัยธรรมชาตินี่บ่ได้แหละ เนาะ
แต่ว่าธรรมชาติก็ถูกทำลายหลายแล้วของมื้อนี้ ป่าดงพงไพรคือเฮาเลี้ยวไปแล้วนี่
ทำไร อืมอืมต้นไม้ใบหญ้าเนาะ
จำนวนหนึ่งก็
มันน้อยลงแล้ว
ถูกตัดไม้ทำลายไปแล้ว
อืม
อยู่หัวให้ภายหน้าก็
อยาก
มีพ่อค้านายทุนเข้ามาหาซื้อ
อืม
ไม่ดูไม่ย่างไม่ จิกไม่หั่ง
มันจากบางไปเบิดแล้วเนาะ
ถือโคนถือล่มไปเออก็เบาบางไปต้นไม้ก็ได้
ต้นไม้
จำนวนหนึ่งก็มาเฮ็ด เฟอร์นิเจอร์เครื่องเฟอร์นิเจอร์ใส่ในครัวเรือน เฮ็ดไม้ลักหัวลักห้าวมื้อนี่ เราเลี้ยวไปเห็นแขวน เลยให้ฟ้าฝนชลทานกับบ่ตก ถูกต้องตามฤดูกาลปานใด ย้อนว่า
แม่นแม่นแม่น
ป่าไม้ถูกทำลาย
สังเกตเบิ่งใบหญ้าพี่น้อง มันจะเหลื่อมๆแล้วก็ยาวกว่าใบเขาเนี่ย เนาะ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะ ใบหญ้า
เหลื่อมๆนะใบหญ้าเบิดน่ะ แนมไปน่ะ
แล้วเขาก็ยังยากแต่เท่านี้แหละ
ยังกะบ่หลายดอกคือสิแล้วคาบแดงนี่แหละเนี่ย
ก็บ่หลาย นี่แถวนี้แหละยากแต่นั้น
แม่นแม่น
เจอทางนั้นก็มันก็บ่ได้ยากหลาย ถือไปเทิงนี้ สบายบัดนี้นะ
ปีนี้ปียากแต่ปีนี้มันยังก็ยาก ยากแล้วลกกาก เนาะบ่แม่นน้ำฝนพัดมีแต่หญ้า ปีกายนี่ใครแน่ปีกายนี่หญ้าแล้วชนน้อย แทบจะบ่มีเลยหญ้า
บ่ตก
อืม ฝนบ่ตกอันขอ ทำอิฐเลยนะเฮ็ดให้หญ้ามันบ่เกิดเออเฮ็ดให้หญ้าเกิดนะ คือฝนบ่ตกแล้วเฮาดูดน้ำขึ้นมา หว่านกะแล้วข้าวมันบ่ออกบัดนี้นะ บาดฝนตกมาเลย ทั้งข้าวขึ้นบาดนี้ทั้งหญ้าขึ้นพร้อมกันนะหุ่นที่สองนะ แล้วมันเต็มเบิดเลยบาดนี้นะ แต่ว่าหญ้าหลายนะ เพราะว่าเขาบ่ออกเลย มีส่วน หลายได้หญ้ามันเกิด
เฮ็ดนาปีนั้น <coughs> ฝนน้าเป็นปัจจัย
แม่นแม่น
ถ้าว่าฝนบ่ตก
ฝนเป็นหลัก
ถ้าว่าฝนบ่ตก ถึกตามฤดูกาลนี่ก็คือว่าแล้วนี่ ตัวอย่างเฮ็ดนาหว่านบ้านเอาก็ บ่แพ้หญ้าคือเก่า
แม่นเลย
ว่าหญ้า
ต้อง
มันขึ้นกว่าข้าว
แม่นต้องได้กำจัดหญ้าอยู่แล้ว
ต้นทุนก็
บ่ฮู้
ต้นทุนในการเฮ็ดก็สูงถ้าว่าเรา ฝนบ่ตกนะ
แม่น
ต้นแม่นเฮาถ้าว่าฝนบ่ตก อันที่เราเห็นแน่นอนนี่คือคือน้ำมันมาดูดน้ำแบบนี้
แม่น
ซื้อน้ำมันมาดูดน้ำน้ำมันแอสซัง มาดูดน้ำก็ลิตรหนึ่ง สิบพันสิบกว่าพัน เพื่อสิแล้วหน้าถุงหนึ่งก็ เบิดหลายสิบลิตรเติบก็ ใช้งบประมาณไปนำ
อืม
ดูดน้ำมันก็ได้ซื้อน้ำมันมาดูดน้ำก็ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่ง อันนี้ตัวที่สองมาคือ ถ้าว่าฝนบ่ตกก็แม่น ในการใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นต่างๆ ที่เป็นฝุ่นวิทยาศาสตร์ ก็จะสูงขึ้นไปตามเพราะว่า ฝนบ่ตกแล้วแม่นเราจะเอาตัวนั้นมาเป็นตัวคุม เฮ็ดให้ต้นทุนเรามันสูงขึ้นคือเก่า เราต้องได้ ใช้วิทยาศาสตร์ช่วยมันเพราะ
แม่นเลย
ถ้าว่าอาศัยมันเองมัน มันจะสู้ธรรมชาติบ่ได้ต้นข้าวก็ได้
อืม
เราต้องได้ช่วยมัน ที่เฮ็ดให้ว่าต้นทุนในการเฮ็ดนานี่ สูงขึ้น
อืม
ต้นก็แม่นค่าปุ๋ยคือว่าแหละค่าน้ำมัน ดูดน้ำแล้วก็ ค่า ยาฆ่าอิหยังต่างๆฆ่าแมงไม้ฆ่าพยาธิอิหยังหลายๆหลายแนว ก็สูงขึ้นต้นทุนก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าราคาข้าวนี่ ยังตกต่ำอยู่ได้ราคาข้าวนะ เนาะอ่า แต่ว่าเบิ่งคลิปนี้ใครสนใจอยากจองข้าวไว้ล่วงหน้าก็จองได้เนาะ
<laughs>
เออ พี่น้องเราอยู่ต่างประเทศที่มองใดแก่ใดโอ้ยเห็นชาวไร่ชาวนานี่เพื่อจะได้ข้าวได้น้ำเม็ดหนึ่งมา ให้เราได้กินนี่ก็ทุกข์ยากลำบากอะ อยากจองไว้ก่อนก็ได้ เออบ่เป็นหยัง
ยังบ่ได้กินหมาก
เนาะ
กำลังสิปลูกผลน่ะอยากกินหมากก่อนพี่น้องเอ้ย
เออ สั่งจองเข้ามาก็ได้นี่
พ่อองุ่นนี่โอ้บ่ธรรมดาเด้อ
ผ่านคลิปวิดีโอนี่
<laughs>
เนาะติดต่อเข้ามาได้ เนาะ
เพิ่นกำลังสิปลูกผลแต่ว่าเพิ่นอยากเห็นหมากมันแล้ว
ราคา ราคาหน่อยราคาหลายก็ตกลงกัน
<laughs> อ่ะพี่น้องนี่ก็สมมาพระควรแล้วเนาะ สิได้อำลาพระจากกันไปแล้ว เนาะ ขอบคุณขอบใจหลายๆที่เขามาติดตามรับชมและรับฟัง อ่า แต่ว่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป
กำลังใจให้ชาวไร่ชาวนา
สบายดีแม่นเป็นกำลังใจสาวไห้สาวนา
ได้เฮ็ดให้นาให้พวกท่านได้อยู่ได้กินนะนะ
แม่น สบายดี